สวัสดีครับผมสารัตครับวันนี้ก็จะพามาดูพื้นที่ที่ผมเคลียร์ไว้เตรียมปลูกไผ่หวานนะครับก็เป็นพื้นที่ท้ายไร่เองถ้าใครอยู่โพธารามราชบุรีก็ติดกับแจ่มใส2นะครับปลูกไผ่หวานก็คือไอ้ถ้านึกไม่ออกว่าไผ่หวานคืออะไรก็เป็นไผ่ที่ไว้จิ้มน้ำพริกกะปิอะไรเงี้ยที่เขาเป็นของแก้มนะครับตรงนี้ครับเคลียร์ที่หมดไปเนี่ยตรงนี้บ่อเนี่ยสองงาน แล้วที่เป็นร่องตรงนู้นอีก2งานเดี๋ยวพาไปดูก็หมดงบประมาณหมื่นหมดค่าแมคโครประมาณ10,000เพราะมันรกมากเดี๋ยวให้ดู insert ให้ดูรูปรกขนาดไหนนะครับเข้าบ่อหมด 3,000 แล้วก็ร่องน้ำหมดประมาณ 7,000 ค่าตักนะครับทีนี้แนวเนี้ยแนวคันบ่อเนี่ย ตอนแรกมันรกมันปลูกอะไรผมไม่รู้จะปลูกอะไรเพราะว่า คือต้องการปลูกต้นไม้ที่ไม่ต้องดูแลเยอะนะครับไม่ต้องฉีดยาแล้วมันก็คุมหญ้า ข้อดีของไผ่คือเวลามันขึ้นคุมแล้วอะ ต้นหญ้ามันจะไม่ขึ้นทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ต้องมานั่งตัดหญ้าประหยัดเวลาเราไปนะครับตรงนี้ผมทำบ่อกับตรงนี้ประมาณไร่หนึ่งพอดีนะครับแล้วด้านนู้นผมก็ปลูก กล้วยหักมุกไว้นะครับ ปลูกผสมผสานไปเนี่ยแล้วก็ ริมบ่อเนี่ยแนวริมบ่อเนี่ยผมตั้งใจว่าจะปลูกมะพร้าวน้ำหอม นะครับเพื่อขายลูกเพื่อแบ่งพวกแบ่งญาติแบ่งพวกแบ่งฝูงแถวบ้านนะครับก็แบ่งๆกันไปแล้วด้านนี้นี่มะพร้าว3ต้นนี่เป็นมะพร้าวกะทิครับมะพร้าวแกงปลูกไว้3ต้นนะครับเพราะว่า ในบริเวณที่บ้านเราปลูกไม่ได้เราปลูกกลางทุ่งเพราะเดี๋ยวมันสูงใหญ่ขึ้นไปเราก็จะ ต้องตัดทิ้งนะมันใกล้บ้านอันตรายนะครับก็มีพื้นที่ว่างตัวนี้ก็กะว่าจะปลูกกล้วยหักมุกเพิ่มอีกสัก5กอเพราะว่ากล้วยน้ำว้ามันหาพันธุ์ง่ายเยอะแต่กล้วยหักมุกไม่ค่อยมีผมก็เลยกะจะปลูกกล้วยหักมุกแล้วตรงนี้ที่ว่าผมบอกจะปลูกมะพร้าวเดี๋ยวถ้าปลูกไผ่มันคุมใช่ไหมมะพร้าวครับมันก็จะเอ็น มะพร้าวก็จะเอ็นเข้ามาในบ่อมันก็จะกันนกกันอะไรเลี้ยงปลาได้อีกกันเหยี่ยวกันอะไรขึ้นมาลงมากินปลาอย่างเงี้ยก็ลองดูครับก็ตรงนี้ตักไปหมดประมาณ 7,000 บาท ค่าแมคโครนะตอนแรกเนี่ยคือก่อนตักเนี่ยน้ำมันระดับนี้เห็นไหม นี่คือระดับน้ำมันปกติเลยมันท่วมก็เลยต้องตักร่องขึ้นมานะครับเนี่ยจะปลูกไผ่ตรงนี้ประมาณ2งานก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับไผ่เพราะไผ่มันชอบน้ำคือบางที่แถวบ้านแฟนผมเขาปลูกไผ่ครับมันไม่มีน้ำแบบนี้เขาต้องปั๊มน้ำใส่สปริงเกอร์เพื่อลดไผ่แต่ของผมเนี่ยน้ำจ่อโคนเลยนี่คือน้ำมาจากคลองชลประทานตรงนี้ถ้าใครเคยมาแจ่มใส2จะรู้ดีนะครับมันติดคลองชลประทานนะนี่ก็จะปลูกบนนี้ทีก็คือกะทำขายคือ ผมทำเกษตรแบบคือทำแบบขายตรงจากเราเป็นผู้ผลิตอ่ะส่ง ขายถึงคนกินเลยนะครับก็มีแผนที่จะทำแฟนผมขายที่ตลาดนครถมเนาะตลาดบนตรงริมคลองตรงสะพานยักษ์อะครับอยู่ปากซอยตลาดบนซอย2แล้วผมเนี่ยก็จะขายอีกทางหนึ่งก็คือทำหน่อไม้เนี่ยต้มเสร็จแล้วก็ซีลสูญญากาศขายบนเว็บไซต์นะครับสามารถเข้าไปซื้อได้ก็คือข้อมูลอยู่ใต้วิดีโอนี้เลยก็ลองไปดูกันได้นะครับถ้าใครสนใจแต่ว่าต้องบอกก่อนน่าจะอีกเกือบปีครับว่ามันจะเสร็จนะครับตอนนี้เพราะตรงนี้คือตรงนี้ต้องรอฝนก่อนเพื่อให้มันยุบนิดนึงและอย่างหนึ่งมือผมเจ็บด้วย ก็ต้องรอแผลหาย เป็นโปรเจกต์ปลูกไผ่หวานของผมแล้วกันตรงบริเวณนี้ประมาณ1ไร่นะครับ รวมบ่อนะ1ไร่รวมบ่อนะครับ แล้วก็มีโซนหนึ่งก็คือตรงนี้ประมาณเราอยากทำเกษตรเราก็ทำก่อนนี้มันคือรก หมดเลย ตรงนี้ก็รกเหมือนกันที่จะปลูกไผ่เนี่ยรกเหมือนอย่างนี้เลยนะครับก็บุกเบิกไปนะทำมีแรงก็ทำกันไป คือตรงนี้มันมีที่3ไร่ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะปลูกต้นอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีต้นอะไรแนะนำนะครับ ลองแนะนำใต้คอมเมนต์มาได้ ผมก็กำลังตันเหมือนกันนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้ผมในการทำเกษตรผสมผสานไปนะครับผมทำนู่นนิดนี่หน่อย แล้วก็กะแบบทำพืชที่ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ต้อง ดูแลมากนะครับ เราได้มีเวลาทำอย่างอื่นเอาเวลาที่เรามีเนี่ยเช่นอย่างผมเนี่ยเอาเวลาไปทำเรื่องของคลิปอย่างที่คุณเห็นเนี่ยคลิปแนะนำคลิปสอนแล้วก็วิธีการขายของบนออนไลน์ เพื่อที่จะได้มีรายได้จากการขาย เพราะว่าผมเห็นคนส่วนใหญ่นะครับที่ทำเกษตรแล้วเราต้องพึ่งพาพ่อค้าแม่ค้าคนกลางนะครับคืออย่างไผ่ที่ผมทำเนี่ยคือราคาลูกค้ากับราคาซื้อที่ไร่เนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับผมก็เลยมองเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยลองทำดู นะครับก็ท่านใดที่ทำเกษตรก็ลองไปประยุกต์ปรับใช้ดูลองไปคิดดูครับว่าถ้าเราขายเองได้ล่ะเงินส่วนต่างตรงเก็บนั้นจะมีที่เราหมดเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับและช่อง Nine Saharath นะครับท่านใดมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ